ถ้าไม่อยากเอฟกุหลาบมาแล้วเจอสภาพแบบนี้ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็เขาประกาศเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนเต็มตัวแล้วนะคะ ถ้าหากเราเอฟกุหลาบตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงประมาณเดือนมิถุนาเนี่ยต้องทำใจเลยนะ เพราะว่าเราจะเจอปัญหาพวกนี้เยอะมากเลยค่ะ คือใบเหลืองใบไหม้แล้วก็ไรแดงต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวเนาะ แล้วก็บางวันคืออากาศเขาสวิงมากเลย วันหนึ่งมีสามฤดูอย่างนี้ก็มีค่ะ อันนี้คือเอามาเตือนมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะ สำหรับคนที่ปลูกกุหลาบมานานๆแล้วไม่ห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็จะรู้กันดีว่าถ้าหากเอฟกุหลาบในช่วงหน้าร้อนจะต้องเจอกับปัญหาแล้วก็เจออะไรบ้าง เขาก็จะเลี่ยงๆไม่ค่อยเอฟกันเนาะ บางทีตอนที่เรารับกุหลาบมาวันแรกมันอาจจะยังไม่มีอาการอะไรเลยนะ แต่พอเอามาตั้งทิ้งไว้สองวันขึ้นไปจะเริ่มเห็นเลยว่าใบเหลืองใบร่วงหรือว่าในลายที่เจอแบบรุนแรงจริงๆก็คือถ้าหากว่าเขาพ่นยาหรือว่าพ่นปุ๋ยมาแบบหนักๆเนี่ยใบเขาจะไหม้มากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าหากเจอแบบพวกกิ่งที่มันเหี่ยวๆแล้ว อันนี้ทำใจเลยนะคะว่าสำหรับคนที่ดูแลไม่เป็นยังไงก็ไม่รอด และถ้าหากว่าเราซื้อมาแล้ว แล้วต้นก็มีอาการใบเหลืองใบไหม้อย่างที่เราบอกไปเนี่ยจะต้องดูแลรักษาเขายังไงต่อไปนะคะ สำหรับกุหลาบต้นนี้คือโดนพ่นยาแล้วก็พ่นปุ๋ยมาแล้วทีนี้มันมาอบอยู่ในกล่องเนาะ มันร้อนมันก็เลยทำให้มีอาการใบไหม้ลักษณะแบบนี้ หลายๆคนก็จะถามว่าจะจำเป็นจะต้องเด็ดใบที่มันเสียๆออกหรือเปล่า สำหรับเรานะคะ เราจะไม่เด็ดจะไม่ยุ่งอะไรกับเขา คือจะรดน้ำให้เขาอย่างเดียวเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวเวลาที่ถ้าหากเขาอยากจะร่วงเขาก็จะสลัดใบทิ้งของเขาเอง แต่ถ้าใครอยากจะเด็ดอันนี้ก็เด็ดได้นะไม่ว่ากัน แต่สำหรับเราที่เราไม่เด็ดก็เพราะว่าเรากลัวว่าเด็ดแล้วมันจะเพลิน เพลินแล้วมันก็จะเด็ดจนหมดต้นนั่นแหละค่ะ คือไม่อยากจะเด็ดจนหมดต้นเนาะ อยากจะเก็บใบไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงไว้สร้างอาหารให้กับลำต้นของเขาบ้าง ถ้าหากต้นเขามีดอกติดมาก็เด็ดดอกทิ้งด้วยนะ เพื่อลดการคายน้ำ สำหรับวิธีการดูแลรักษาก็ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าหากใครมีพวกวิตามิน บี หนึ่ง บี วัน หรือว่าน้ำยาเร่งรากต่างๆ สามารถเอามาลดให้เขาได้เลย แต่สำหรับเราตอนนี้เราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ เราใช้แค่น้ำเปล่าอย่างเดียว เอามาลดให้เขาลดทั้งในกระถาง แล้วก็ลดที่ใบเขาด้วย นำต้นไปตั้งไว้ในที่ที่โดนแดดในช่วงตอนเช้า แต่ว่าอย่าให้เขาโดนแดดในตอนเที่ยงหรือว่าตอนบ่ายนะคะ แดดมันจะแรงเกินไป เดี๋ยวใบจะไหม้หนักกว่าเดิม แล้วก็อันนี้คือหลังจากที่ผ่านไปประมาณ สิบ วันโดยที่ไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเลย ลดแค่น้ำเปล่าอย่างเดียว เขาก็เริ่มฟื้นตัวใบไม่ได้ร่วงเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็แตกกิ่งกระโดงขึ้นมาแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่ากุหลาบทุกต้นจะฟื้นแล้วก็รอดได้แบบนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับความรุนแรงแล้วก็อายุของต้นด้วย อย่างต้นเนี่ยเขาอายุปีกว่าๆแล้ว มันก็เลยฟื้นง่ายหน่อย แต่สำหรับกุหลาบที่มีอายุน้อยๆต้นเล็กๆ บางทีมันอาจจะไม่รอดนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ใบร่วงไปแล้วอ่ะ เขาก็จะเริ่มมีอาการดำตรงปลายกิ่งลงมาเรื่อยๆ ก็คือไดแบ็กกินลงมาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ และต้นนี้ก็คือเขาติดลายแดงมาจากสวนใบก็จะเหลืองลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากที่เรารับกุหลาบมาแล้วอ่ะให้เราทำการฉีดน้ำให้ทั่วทั้งต้นเขาเลยค่ะ เน้นฉีดตรงใต้ใบเขาเยอะๆ แล้วก็กักบริเวณเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอาไปรวมกับต้นอื่นๆในบ้านของเรา เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพวกเชื้อโรคแล้วก็พวกโรคแมลงต่างๆ พวกนี้มันจะเอาไปติดต้นอื่นๆในบ้านของเราได้ สิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือถ้าหากเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนชอบเอฟกุหลาบชอบซื้อกุหลาบอยู่เรื่อยๆก็อยากจะให้เข้าใจธรรมชาติแล้วก็เข้าใจสภาพอากาศด้วยนะคะไม่อยากจะให้ไปโทษทางร้านหรือว่าทางสวนเพียงอย่างเดียวบางคนอาจจะบอกว่าฉันซื้อกุหลาบมาฉันอยากจะได้ดูดอกสวยๆไม่ได้ซื้อมาเพื่อรักษาก็เข้าใจค่ะแต่ว่าอยากให้เข้าใจด้วยว่าบางร้านเขาไม่ได้ปลูกกุหลาบเองนะคะเขาแค่ไปรับมาจากทางสวนอีกทีแล้วก็เอามาขายต่อให้เรารับมาแล้วก็ขายไปเขาก็เลยไม่รู้ว่าสภาพต้นกุหลาบที่เขารับมามันสมบูรณ์หรือว่าแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนถ้าหากมีปัญหาอย่างที่บอกค่ะถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้ทางร้านดูตั้งแต่วันที่เราได้รับกุหลาบเลยนะคะเพื่อเป็นหลักฐานเผื่อว่ากุหลาบมันตายหรือว่าเขามีวิธีการเคลมหรือว่าคืนเงินหรือว่าส่งต้นมาให้ใหม่อะไรยังไงก็จะได้คุยตกลงกันได้เนาะไม่ใช่ว่าการซื้อกุหลาบทุกร้านมันจะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันหมดนะเพราะว่าบางร้านอ่ะก็อาจจะเป็นบางร้านก็ไม่เป็นบางคนบอกว่าให้ไปซื้อกุหลาบที่ราคาสูงๆหน่อยต้นใหญ่ๆหน่อยเนี่ยมันจะได้ไม่มีปัญหาเอาจริงๆคือมันก็ไม่ใช่นะคะลองซื้อมาหมดแล้วค่ะราคาตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพันก็เคยซื้อมาแล้วก็มีปัญหาเหมือนกันหมดอยู่ที่การดูแลจัดการแล้วก็อยู่ที่สภาพอากาศในช่วงนั้นๆด้วยยังไงก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเอฟแล้วก็ปลูกกุหลาบกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ